หลังจากที่เราอ่านหนังสือโภชนาการไปเสร็จเรียบร้อยแล้วทั้งสองเล่ม ทั้งจดทั้งจำทั้งสรุปทุกอย่างเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ถึงเวลาทำสมาธิแล้วค่ะ ทำทำไม เพราะว่าเนื้อหาที่นุ่นอ่านมาเมื่อกี้นะคะ มันค่อนข้างที่จะเยอะมากนะคะ แล้วก็อัดแน่นมากเลยค่ะ ในขณะที่อ่านมันก็จะมีบ้างที่เผลอปวดหัวนิดๆนะคะ แล้วก็เผลอซีเรียสนิดๆ แต่ว่านุ่นก็พยายามดึงสตินุ่นกลับมาให้ได้มากที่สุดนะ ตอนนี้ก็อ่านเป็นที่เรียบร้อยทำทุกอย่างเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มาทำสมาธิกันค่ะ เวลานั่งนะคะ ให้ยิ้มไปด้วยนะคะ จะได้รู้สึกว่าเออมีความสุขเบาสบาย ถ้าเกิดว่าหัวสมองของเราจิตของเราเนี่ยไปคิดเรื่องอื่นเผลอไปคิดเรื่องอื่นก็จงรีบดึงกลับมากำหนดที่ลมหายใจของเรา อย่าลืมนั่งไปด้วยยิ้มไปด้วยนะคะ ใครที่ชอบอ่านหนังสือ ใครที่ชอบทำงานหนักๆใช้สมองสมอง ก็อย่าลืมฝึกสมาธินะคะ เพื่อความสุขและความสบายใจค่ะ